สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวผัดเจกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นข้าวสวยหอมมะลิครับ อันนี้แนะนำให้เราใช้เป็นข้าวสวยที่แช่ตู้เย็นนะครับ จะช่วยให้เราผัดข้าวผัดได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เม็ดร่วนสวยน่าทานครับ เห็ดสามอย่างครับ วันนี้ผมจะมีเป็นเห็ดหอมสด เห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดหลินขาวนะครับ ถั่วลูกไก่ครับ อันนี้จะเป็นถั่วลูกไก่ที่ต้มแล้วนะครับ ผักคะน้า มะเขือเทศ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยพริกไทยป่น น้ำตาลทราย และก็นี่เลยครับ ซอสปรุงรสฝาส้มตราภูเขาทอง เคล็ดลับที่จะช่วยให้ทุกเมนูผัดหอมอร่อยกลมกล่อมได้ง่ายๆเลยครับ แถมยังเป็นสูตรเจอีกด้วยนะครับ เหมาะกับช่วงเทศกาลกินเจมากๆเลยครับ รสนี้ดีต่อเจแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ น้ำมันก็เล็กน้อยพอครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับ ก็เห็ดสามอย่างครับ เห็ดหอม เห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดหลินขาวครับ นี้นำลงไปผัดก่อนเลยนะครับ ใช้ไฟกลางๆค่อยไปแรงก็ได้นะครับ สำหรับเมนูข้าวผัดเจนะครับ นอกจากจะทานอร่อยได้บุญแล้วนะครับ ก็ยังช่วยให้เราได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับ เป็นเมนูอาหารสุขภาพอย่างดีเลยนะ อร่อยทำง่ายครับ เห็ดนี่เราก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครจะใส่เป็นเห็ดอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะ แล้วก็ในส่วนของถั่วลูกไก่ครับที่ผมนำมาใส่ เราก็จะนำมาเพิ่มในส่วนของโปรตีนในมื้ออาหารมื้อนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นพวกโปรตีนเกษตรหรือว่าหมี่กึงหรือจะเป็นพวกเนื้อสัตว์เทียมนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ความต้องการเลยนะ นี้เราผัดให้เห็ดออกกลิ่นหอมสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ให้เห็ดโดนกับกระทะน้ำมันร้อนๆสักครู่จะได้หอมครับ พอเห็ดออกกลิ่นหอมดีแล้วครับ ก็ตามด้วยข้าวสวยหอมมะลิได้เลยครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดใครจะทำข้าวผัดให้เรานำข้าวสวยหอมมะลิเนี่ยครับไปแช่ตู้เย็นก่อนสักหนึ่งคืนก็ได้ครับ จะช่วยทำให้เราผัดข้าวผัดได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ ข้าวผัดของเราก็จะเม็ดร่วงสวยดูน่าทานครับ เพิ่มน้ำมันเล็กน้อยครับ เวลาผัดข้าวเราก็พยายามอย่าไปบี้หรือว่าไปยีข้าวเยอะนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดข้าวมันจะหักดูไม่น่าทานครับ ถ้าเกิดใครถนัดวิธีการสะบัดกระทะนี้ก็ใช้วิธีการสะบัดกระทะได้เลยนะครับ ก็จะช่วยให้ข้าวผัดเราเม็ดสวยดูน่าทานมากยิ่งขึ้นครับ หรือถ้าเกิดใครไม่ถนัดสะบัดกระทะครับ ก็ใช้วิธีการ คนกวาดๆนี้ก็ได้ครับเนี่ยกวาดไปรอบๆกระทะครับ แค่นี้ก็จะทำให้เราผัดข้าวผัดได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วครับ ขั้นตอนนี้ให้เราผัดตัวข้าวให้เม็ดข้าวโดนความร้อนทั่วๆกันก่อนเลยนะครับ เม็ดข้าวก็จะสุกแล้วก็ตึงขึ้นมาครับ ทำให้ข้าวผัดเราเม็ดสวยดูน่าทานนะครับ อย่าเพิ่งรีบไปใส่เครื่องอย่างอื่นนะครับ ให้ผัดข้าวให้ได้ที่ก่อนเลย ใช้ไฟกลางค่อยไปแรงหรือว่าไฟกลางๆไปเรื่อยๆก็ได้ครับ เนี่ยครับพอสังเกตว่าเม็ดข้าวเริ่มที่จะสุกตึงขึ้นมาครับสังเกตง่ายๆครับเวลาเราปล่อยไว้นิ่งๆครับเม็ดข้าวจะกระโดดดิ้นอยู่ในกระทะได้ครับแปลว่าเม็ดข้าวเขาร้อนได้ที่แล้วครับ มันก็จะตึงได้ที่แล้วก็ให้เราใส่เป็นถั่วลูกไก่ลงไปได้เลยครับ นี่เราใส่ทีหลังได้เลยนะเพราะว่าถั่วลูกไก่ที่เราอันนี้เราจะต้มไว้สุกเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาช่วยเพิ่มโปรตีนให้กับมื้ออาหารมื้อนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ผักคะน้าแล้วก็มะเขือเทศครับใส่ไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ ซอสปรุงรสภูเขาทองครับหรือจะเรียกว่าซอสลุงหนวดฝาส้มนี่ก็ได้เช่นกันครับ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเพิ่มความหอมอร่อยให้กับเมนูข้าวผัดเจของเราเลยครับ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะครับ อืมหอมมากๆครับพอซอสโดนกับกระทะน้ำมันร้อนๆแล้วครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ อืม หอมมากครับรสชาติก็กำลังดีเลยครับ นี่เราเปิดไฟแรงขึ้นมาได้เลยนะครับผัดอีกครู่เดียวครับ ผัดให้คะน้าสุกได้แบบที่เราต้องการครับอันนี้ถ้าเกิดใครชอบทานคะน้าแบบนิ่มๆหน่อยครับจะใส่เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบอยากให้แบบคะน้ากรอบๆอยู่ก็ใส่ ตอนหลังครับแล้วก็ผัดอีกครู่เดียวครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วปิดเตาได้เลยครับ อืมดูสิ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดสูตรเจครับ ทำง่ายมากครับทั้งอร่อยได้สุขภาพแล้วยังได้บุญอีกด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ นี่เลยครับ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับข้าวผัดเจเราก็หอมมากครับแล้วก็ข้าวก็เม็ดร่วนเป็นตัวสวยดูน่าทานมากๆเลยครับ เราก็เสิร์ฟทานคู่กับพริกมะนาวได้เลยครับ เราก็เพิ่มรสชาติด้วยนี่เลยครับ ซอสหยอดภูเขาทองครับฝาเหลือง ใช้แทนน้ำปลาได้เลยนะครับ เพราะว่าซอสตัวนี้จะเป็นสูตรเจครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวผัดเจครับดูสิ ข้าวผัดกลิ่นหอมดีมากครับ สีสันก็สวยงาม หน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ และก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมกับซอสภูเขาทอง เพียงแค่ส่งต่อสูตรเมนูเจที่ดีต่อสุขภาพของคุณครับ เพื่อที่จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับทองกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กิจกรรมไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าในรายละเอียดของคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ